นี่นะคะ เราเดินทางมาถึงโรงงานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไปแจ้งคิวมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวอ้วน Channel ค่ะ ก่อนไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาขายอ้อยนะครับ แต่ว่านี่คือทาง
นี่คือถนน หนุนสิเนี่ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ไม่ใช่แยกนะคะลูก
โอ้ว้าวว้าวนี่พันถนนหรือว่าหลุม้
โอ ยใส่เวลาโดนก็
ดวงจันทร์ครับ
ใส่เวลาโดนก็มิ่งอยู่เนี่ย
โอ้ย่อย่อฮัลโหลรถอ้อยนะครับอยากไปแหงไรนะครับ นี่นะครับ นี่คือทางไปโรงงานอ้อยนะครับ <laughs> โว้วโอ้เบาได้เบานะลูกแย่มีลูกระนาดนิดหน่อยไม่เห็นหนามาต้องมาเห็นหนา <laughs> โอ้ย ทางไปนาข่อยก็ดีกว่านี้เด้อ นานเราทางดีแล้วที่รัก
โอ้ยช่วงถนนวิ่งได้ครับ7ไปเลยครับโอ้8ไปแล้วครับ
โอ้
แต่ว่าต้องมาเบรกลง5 เหมือนเดิมครับโอ้ย8ไม่ถึง100
โห
เมตรครับโอ้ยหามึงเอ้ยจะสอนถนนเด้อย่าไปเปรี้ยวว่ามันทุ่งสว่างจังวะนี่
ที่มันถนนหรือทางไปดวงจันทร์นี่ไง นายกเขาบอกไปขาย
ดาวอังคาร
อ้อยดาวอังคารจริงเลยเขากำลังขี่ไปดาวอังคารอยู่
ไอ้ต้องมาเห็นป้ายว่าดาวอังคารเลี้ยวซ้ายดาวอังคารเลี้ยวขวา
นี่เขาไม่ได้ขี่หยุด
เมื่อกี้ลงโค้งนี้ไปมันก็สิมีหลุมอยู่นี่เบ้อ
ไหนหลุมอยู่ตรงไหน
แต่ว่าอยู่นี่ก็ดีแน่
ดีแล้ว นี่คือดีแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วมันก็สิมีหลุมอยู่ฝั่งนี้อีกหน่อยนึง
ป๋าจำได้ฮอดหลุมหมดที่อ้าย
ว่าที่โธ่เนาะจำได้เข้าหลุมได้แต่หนามไม่น้อยหลายๆคนก็ยังจำได้เบิดอยู่โอ้โห เนี่ยถ้าเราออกขวาไป มันก็สิพ้อหลุมใหญ่ถ้าออกซ้ายไปก็สิไปพ้อคลื่น
โอ้ นี่ไงเขากำลังออกจากโลกเลยเขากำลังเดินทาง อยู่ระหว่างทางไปดาวอังคารอยู่ ก็จะเอาอ้อยไปขายดาวอังคาร
ยานเรากำลังใกล้จะทะยานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขากำลังจะลงเหยียบพื้นผิวดาวอังคารเนี่ยเห็นบ่ โอ้ โอ้โหโหโห ปล่อยมาเงินแทนนอวันนี้นะอ้าย
รถบรรทุกหนักชิดซ้าย ชิดซ้าย
โอ้ยปากตะชิดใส่หุ่นเด้อ
แต่ว่าเสียใจค่อย มาตัวเดียว จอดถามพี่ตุ๊กบ่รถหลายบ่
จอดถามรถตุ๊กดูโรงงานหีบบ่
เป็นตาได้เทบ่
โอ้ โห เบี่ยงเป็นบูมแมลงเลยนะ โอ้โอ้โอ้
รถที่ตุกมันใส่20ตันก็ได้นี่ทางห่างไปอีกไหม
โอ้ยเขาบ่แม่นทางห้าง นี่เห็นบ่ทางที่จะตาย
โอ้ยข่อยรถเสียอีหลี
<laughs> โอ้ยเสีย
บ่ได้ขี่แฮงขนาดนั้นนะ เนี่ยปกติถ้าเอาออกมานี่ปื๊
โอ้
ด มันก็สิส่งได้ปลื้ด
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เนี่ยมันก็ว่าพ้ออยู่นี่อีกอะปกติอยู่นี่มันต้องบ่มีเดะ แต่ว่าร้านนี้คือเปิดดึกแต่ว่าเบียร์ถอดจักป๋องก่อนบ่
โอ้เอาละ
โอ้ร้านใหม่
มันสิมีฮอดเกียร์เก้า
โอ้ยอุตส่าห์ไปใต้กับแก่ซื้อไปซื้อเบียร์ไปถอดเนาะ
ไปส่งเลยประเดี๋ยวที่รักไปรถเขาอ่ะ อย่าไปงืดหลุมซื่อๆนะอย่าไปเบรก เขาถือซะว่าเขาอยู่ประเทศนอกก็ได้ดอกแล่นเลนขวา
เนาะก็ยอม คำตอบที่ง่ายที่สุด
โอ้ ถนนช่วงนี้ดีแท้ว่ะ
ดีแล้วเบิ่งเรียงเออคือเต็มทาง มีแต่ป้าย
เอาเป็นทางโค้ง
โค้ง80เราเข้าแค่120รถน่ะ60เราบวกอีก60แต่120
<laughs>
เอ้ยทางมาโรงงานน้ำตาลโอ้โหโคตรดีวันนี้ว้าวผู้ใดว่าขี้ไล่ขี้เล่ โอ้ยว่ามันจะของเรียนเกียร์แปดมาเลยเรียนเกียร์เจ็ดตัวเนี่ยโอ
ไปดึงแปดไปเลย
้ ถ้าแรงเกียร์แปดนะว่าจะโดนแล้ว
เอ้ยมาหาขี้เล่นขี้หัวอยู่เนี่ย ดึงแปดไปเลย โอ้โหทางโค้งอันไหนจ้ะ
บ่ต้องแตะเบรก
เออว่าต้อง
แตะเบรกมันนี่เข้าบ่ได้
<coughs>
โอ้วินเลยว่ะเขาโค้งนี่ไหม
มีหยังวิดไฟเตะ เอาทางโค้งคือหลายแท้
แต่ว่า คาดการณ์ว่าสถานการณ์จากนี้แล้วก็ต่อไปนี่อีกประมาณกิโลกว่าๆนี่ ทางอาจจะประมาณว่า15กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะจ๊ะ
ฮอดบ่
ถ้าไม่เชื่อถามสิริดู สิริรู้ทุกอย่าง ยกเว้นรู้เรื่องตัวเอง โอ้แต่ว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอก ปกติช่วงนี้ต้องมีหลุมแล้วโอ้ทางนี้ดูวะ
โอ้เขาเฮ็ดทางใหม่เขาเฮ็ดทางใหม่ จื่อบ่บ่นี่จำได้บ่น่ะ
เมื่อ เขาว่าค่อยขับรถตีนกระตุก เบี้ยงเหมือนตรงปิ้วปิ้วปิ้ว
บ่ได้ยินเลยว่าอ้ายเปิดกระจกฟังเสียงปิ้วดู
เนี่ยเปิดเลย
อ้ายมีรถมา
ไหน ไฟบ้านเขา
เดี๋ยว
โอ้
เอาก็เมื่อกี้มันเห็นไฟรถส่องเลย
โห มีรถหมามา ไปบ้านเขา
บ้า บ้า ไฟเขาพังเปิดประตูเขาให้เปิดกระจก
ไอ้จงเปิดประเดี๋เงี้ยเห็นห้างเงี้ยตี เงี้ยทุบเอาทุบเอากระจกเบี้ยวเปิดไม่ได้เลยแล้ว ผิดที่ถือโทษเมียไปก่อนนะเนาะ เมียคือผู้ไล่ในนางมันไล่ ในคาบผู้ดี ข้าออกซ้ายไปได้บ่วะ รถเบี้ยว
โอ้ก็ไปตามทางที่เขาให้ไปนั่นแหละ
สายไฟถึงบ่อย่างเงี้ย
เออ ทางเส้นนี้คือดีแท้ว่ะ ซื่อนี่นะ มันแปลกๆดีแปลกๆ
ออกซ้ายออกซ้ายซ้ายซ้าย ปล่อยไปขวาก็ได้ดอก
รถบรรทุกอ้อยเลี้ยวขวาน่ะเห็นบ่เขาติดป้ายเมืองเกิงไว้ <laughs> ยังมาใส่
ข่อยบรรทุก กาบอ้อยเนี่ยล่ะผมไม่บรรทุกอ้อยเด้อ
เขียนป้ายติดไว้ข้างรถได้ไหม วัตถุไวไฟห้ามก่อประกายไฟ ว้าวในหมู่บ้านนะจ๊ะ
กับบอกกินโฮโต
นี่นะคะ เราเดินทางมาถึงโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไปแจ้งคิวมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะคะ